คงมีบางท่านที่เคยได้ยินเรื่องเกี่ยวกับคำขวัญของชาติว่า เชื่อผู้นำชาติพ้นภัย หรือคำเรียกประเทศไทยยุคหนึ่งว่า ยุคมาลานำไทยให้เจริญมาบ้างแล้ว ที่เป็นดังนั้นเนื่องมาจากในยุคหนึ่ง คือระหว่างพุทธศักราช 2481 ถึง 2490 ได้มีการปฏิรูปทางด้านวัฒนธรรมในประเทศขนาดใหญ่ ตามนโยบายของจอมพลป.พิบูลสงคราม นายกรัฐมนตรีขณะนั้น และวัฒนธรรมบางส่วนในช่วงเวลาดังกล่าว ได้สืบทอดมาเป็นรากฐานของวัฒนธรรมปัจจุบัน จอมพลป.พิบูลสงครามมีชื่อและสกุลเดิมว่า แปลก ขีตะสังคะ ท่านได้นำราชทินนามมาใช้แทนนามสกุลเดิม และนิยมลงนามด้วยอักษรย่อ ดังนั้นคนทั่วไปจึงรู้จักท่านในนามของจอมพลป.พิบูลสงคราม ท่านเป็นบุคคลสำคัญผู้หนึ่งในคณะราษฎรซึ่งเปลี่ยนแปลงการปกครองจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์มาเป็นระบอบประชาธิปไตยในพุทธศักราช 2475 ต่อมาได้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี2สมัย คือสมัยแรกระหว่างพุทธศักราช 2481 ถึง 2487 สมัยที่2ระหว่างพุทธศักราช 2491 ถึง 2500 ในระยะเวลาที่จอมพลป.พิบูลสงครามดำรงตำแหน่งผู้นำของรัฐบาลนี้ เป็นยุคที่ประเทศไทยค่อนข้างมีความสับสนทางการเมือง มีกรณีพิพาทกับฝรั่งเศส เรื่องชายเขตแดน อินโดจีนจนถึงขั้นประกาศสงครามกัน และที่สำคัญคืออยู่ในสภาวะสงครามโลกครั้งที่สอง ญี่ปุ่นได้ยกกำลังทหารเข้าประเทศไทย ตั้งแต่เดือนธันวาคม พุทธศักราช 2484 รัฐบาลไทยต้องยอมให้ญี่ปุ่นผ่านดินแดน และทำสัญญาร่วมรบเพื่อคงความเป็นเอกราชและอธิปไตยของไทยไว้ หลังจากสงครามโลกครั้งที่สองยุติลงในพุทธศักราช 2487 ก็เป็นยุคที่ต้องฟื้นฟูทำนุบำรุงและพัฒนาประเทศ จะเห็นได้ว่าในช่วงเวลาดังกล่าวนี้ ชาวไทยได้รับผลกระทบทางด้านความคิด เศรษฐกิจ และวัฒนธรรมอย่างยิ่ง ผู้นำของรัฐบาลจึงจำเป็นต้องมีลักษณะค่อนข้างเข้มแข็งเด็ดเดี่ยว เพื่อชักจูงประชาชนให้ดำเนินชีวิตไปในแนวทางเดียวกันที่เห็นว่าเป็นทางรอดของประเทศ นโยบายที่จอมพลป.พิบูลสงครามนำมาใช้ปฏิวัติทางวัฒนธรรมนี้ พลตรีหลวงวิจิตรวาทการเรียกว่า มนุษยปฏิวัติ หรือ Human Revolution มีหลักการคือเปลี่ยนความคิด เปลี่ยนฐานะมนุษย์ในสังคม และเปลี่ยนลักษณะนิสัยจากสภาพอันไม่พึงปรารถนา นโยบายนี้ค่อนข้างเสี่ยงต่อความไม่พอใจของประชาชนบ้างในชั้นต้น อย่างไรก็ตาม ประชาชนส่วนใหญ่ได้ให้ความร่วมมือ เพราะเห็นความตั้งใจจริงของรัฐบาล ทำให้การปฏิรูปประสบผลสำเร็จเป็นที่กล่าวขวัญถึงในเวลาต่อมา วิธีการปฏิรูปหรือฟื้นฟูวัฒนธรรมของจอมพลป.พิบูลสงครามคือออกรัฐนิยม ออกคำปราศัยของนายกรัฐมนตรีทางสถานีวิทยุกระจายเสียงเป็นครั้งคราวเพื่อชักชวนขอร้อง ออกกฎหมายและเผยแพร่บทความทางสถานีวิทยุตลอดจนหนังสือพิมพ์ ซึ่งการเผยแพร่บทความนี้จอมพลป.พิบูลสงครามใช้นามแฝงว่าสามัคคีชัย การออกประกาศรัฐนิยมเริ่มตั้งแต่วันที่ 24 มิถุนายน พุทธศักราช 2482 ซึ่งถือเป็นวันชาติ จนถึงวันที่ 28 มกราคม พุทธศักราช 2485 มีรวมทั้งสิ้น 12 ฉบับ เป็นเรื่องที่รัฐบาลขอร้องประชาชนเกี่ยวกับความรักชาติ ความสามัคคีในชาติ การสร้างชาติ และวัฒนธรรมประจำชาติ ดังนี้ ฉบับที่ 1 เรื่องการใช้ชื่อประเทศ ประชาชน และสัญชาติ กำหนดให้ใช้คำว่าไทย แทนสยาม ภาษาอังกฤษให้ใช้ชื่อประเทศว่า ไทยแลนด์ ชื่อประชาชนว่า ไทย ฉบับที่ 2 เรื่องป้องกันภัยที่จะเกิดแก่ชาติ ฉบับที่ 3 เรื่องการเรียกชื่อชาวไทย ให้เรียกชาวไทยเหมือนกันหมด ไม่มีการแบ่งภาคหรือเชื้อชาติ ฉบับที่ 4 เรื่องการเคารพธงชาติ เพลงชาติ และเพลงสรรเสริญพระบารมี ฉบับที่ 5 เรื่องให้ชาวไทยพยายามใช้เครื่องอุปโภคบริโภคที่มีกำเนิดหรือทำขึ้นในประเทศไทย ฉบับที่ 6 เรื่องทำนองและเนื้อร้องเพลงชาติ กำหนดทำนองและเนื้อเพลงชาติใหม่ ฉบับที่ 7 เรื่องชักชวนชาวไทยให้ร่วมกันสร้างชาติ ขอให้ทุกคนแสวงหาอาชีพสุจริต เพื่อมีฐานะอันดีนับเป็นการสร้างชาติ ฉบับที่ 8 เรื่องเพลงสรรเสริญพระบารมี ให้ใช้เนื้อเพลงสรรเสริญพระบารมีที่แก้ไขปรับปรุงใหม่ ฉบับที่ 9 เรื่องภาษาและหนังสือไทยกับหน้าที่พลเมืองดี ให้คนไทยภูมิใจในการใช้ภาษาไทย มีหน้าที่ในการศึกษาภาษาไทยให้อ่าน เขียนได้ ตลอดจนต้องเข้าใจหน้าที่พลเมืองดี ฉบับที่ 10 เรื่องการแต่งกายของประชาชนชาวไทย ให้แต่งกายสุภาพเรียบร้อยเมื่อออกนอกบ้าน ฉบับที่ 11 เรื่องกิจจะประจำวันของคนไทย ฉบับที่ 12 เรื่องการช่วยเหลือคุ้มครองเด็ก คนชรา หรือคนทุพพลภาพ รัฐนิยมทำให้ประชาชนรู้สึกว่าประเทศกำลังก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ โดยมีรัฐบาลเป็นผู้แนะนำวิธีประพฤติปฏิบัติตนในสังคม พร้อมกันนั้นต้องละทิ้งความเชื่อทั้งหลายในอดีตด้วย เพื่อให้ท่านเข้าใจเรื่องการฟื้นฟูวัฒนธรรมของจอมพลป.พิบูลสงครามง่ายขึ้น จะขอแยกกล่าวเป็นหัวข้อให้ชัดเจนยิ่งขึ้นดังนี้ การปลูกฝังความรู้สึกชาตินิยมและความเป็นมหาอำนาจ เรื่องนี้จอมพลป.พิบูลสงครามมีผู้ช่วยสำคัญคือพลตรีหลวงวิจิตรวาทการ ท่านดำรงตำแหน่งสำคัญทางราชการหลายตำแหน่งในรัฐบาลนี้ เช่น อธิบดีกรมศิลปากร เลขาธิการราชบัณฑิตยสภา ประธานคณะกรรมการรัฐนิยม ประธานคณะกรรมการวิทยุกระจายเสียง รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ และรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศ เป็นต้น การสร้างค่านิยมให้รักชาตินั้น เริ่มด้วยการกำหนดคำเรียกชื่อประชาชนและประเทศ ให้ความรู้เกี่ยวกับความยิ่งใหญ่ของชนชาติไทยในอดีต ดำเนินการเรียกร้องดินแดนคืนจากอังกฤษและฝรั่งเศส และปลุกใจให้เกิดความสามัคคีโดยออกคำขวัญ เพลง หนังสือวิชาการ คำบรรยาย ปาฐกถา นวนิยาย และบทละคร โดยเฉพาะบทเพลงและละครนั้นเป็นที่รู้จักมาจนปัจจุบัน เช่น เพลงต้นตระกูลไทย เพลงข้ามโขง เพลงสร้างชาติ บทละครเรื่องเลือดสุพรรณ ศึกถลาง และอานุภาพพ่อขุนรามคำแหงเป็นต้น ด้านสังคมและประเพณี มีการจัดตั้งสภาวัฒนธรรมแห่งชาติขึ้น ตามพระราชบัญญัติวัฒนธรรมแห่งชาติ พุทธศักราช 2485 สภานี้ได้มีบทบาทต่อการปฏิวัติ วัฒนธรรมในสังคมไทย เช่น กวดขันเรื่องมารยาทและบุคลิกภาพ ชักชวนให้ชาวไทยนิยมการสมาคม หัดรำวง เล่นกีฬา ในบ่ายวันพุธของทุกสัปดาห์ ถือเป็นวันหยุดราชการเพื่อผ่อนคลายความเครียด เปิดโอกาสให้มีการสังสรรค์ รำวง เล่นกีฬา หรือมีการละเล่นพื้นเมืองตามสภาพท้องถิ่น เลิกธรรมเนียมเก่าที่เห็นว่าไม่เหมาะสมแก่ความเป็นอารยชน คือให้ประชาชนเลิกกินหมาก กินข้าวด้วยช้อนส้อมแทนเปิบด้วยมือ เลิกนุ่งโจงกระเบน ให้แต่งกายแบบสากลคือสวมหมวก ถุงมือและรองเท้า กำหนดการตั้งชื่อบุคคลให้ชัดเจนว่าเป็นชายหญิง ยกเลิกการใช้บรรดาศักดิ์ เลิกเชื่อโหราศาสตร์ และมีการยกย่องสตรีให้ได้มีบทบาทในการประกอบกิจกรรมต่างๆ ในสังคมเป็นการช่วยสร้างชาติ โดยจัดตั้งกองทหารหญิง ตั้งโรงเรียนนายร้อยหญิง โรงเรียนนายสิบหญิง และสำนักวัฒนธรรมหญิง นอกจากนี้รัฐบาลยังกวดขันเกี่ยวกับความสะอาดของบ้านเมือง สถานที่ราชการ และบ้านเรือนของราษฎรเพื่อสุขอนามัยที่ดี มีการห้ามการค้าหาบเร่ เนื่องจากจะทำให้เกิดความไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยแก่ถนนหนทางได้ ประเพณีและวัฒนธรรมบางเรื่องที่เปลี่ยนไปและยังใช้สืบมาถึงปัจจุบัน คือการเปลี่ยนวันขึ้นปีใหม่ในปีพุทธศักราช 2483 ได้มีประกาศให้เปลี่ยนวันขึ้นปีใหม่จากวันที่ 1 เมษายน ตามแบบโบราณมาเป็นวันที่ 1 มกราคมตามแบบสากล ด้านการศึกษา ภาษา และศาสนา จอมพลป.พิบูลสงครามมีนโยบายส่งเสริมการศึกษาและศาสนา ท่านตั้งความหวังไว้ว่าคนไทยจะต้องเรียนหนังสือ เพื่อพูด อ่าน เขียนภาษาไทยอันเป็นภาษาประจำชาติให้ได้ดี เพื่อให้ง่ายแก่การเรียน ทั้งป้องกันการเผยแพร่ภาษาญี่ปุ่นในประเทศ จอมพลป.พิบูลสงครามจึงได้คิดภาษาไทยแบบใหม่ขึ้นใช้ มีลักษณะเป็นภาษาง่ายๆ เลิกใช้พยัญชนะบางตัว เช่น คอระฆัง ทอมนโท ทอผู้เฒ่า สฤษี และรอหัน เลิกใช้การัน ภาษาไทยดังกล่าวนี้ใช้เป็นทางราชการอยู่เพียงระยะสั้น แล้วกลับมาใช้อย่างเดิม ส่วนเรื่องศาสนานั้น ท่านได้ให้กวดขันเรื่องการศึกษาและระเบียบวินัยสงฆ์ บูรณะซ่อมแซมวัดต่างๆ ทั้งได้ดำริจัดตั้งศูนย์กลางพุทธศาสนาขึ้นที่พระพุทธบาท จังหวัดสระบุรี เรียกว่าพุทธบุรีมณฑล รัฐบาลได้ออกพระราชกำหนดเพื่อจัดสร้างเสนอต่อรัฐสภา แต่ไม่ได้รับความเห็นชอบ ต้องระงับการดำเนินงาน อย่างไรก็ตามในยุคปัจจุบัน รัฐบาลได้นำโครงการดังกล่าวมาปรับปรุง สร้างพุทธมณฑลขึ้นที่จังหวัดนครปฐม นอกจากนี้รัฐบาลจอมพลป.พิบูลสงคราม ยังได้จัดงานฉลอง 25 พุทธศตวรรษขึ้นในพุทธศักราช 2500 เนื่องในวาระที่พระพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองมาเป็นเวลา 2,500 ปี ด้านเศรษฐกิจและอาชีพของประชาชน รัฐบาลได้ขอร้องให้ชาวไทยรู้จักการประหยัดไม่ฟุ่มเฟือย ช่วยกันสนับสนุนสินค้าที่ผลิตขึ้นภายในประเทศ ซึ่งมาตรการเพื่อการประหยัดในชีวิตประจำวันนั้น รัฐบาลได้เชิญชวนให้ประชาชนปลูกผักสวนครัวและเลี้ยงสัตว์ แนะนำอาหารที่มีประโยชน์และประหยัดแก่ประชาชนอย่างหนึ่งคือก๋วยเตี๋ยว และมีการจัดตั้งนิคมสร้างตนเองขึ้นที่จังหวัดนครสวรรค์ ลพบุรี และสระบุรี ส่วนการประกอบอาชีพของราษฎรนั้น รัฐบาลส่งเสริมผู้ที่มีความขยันขันแข็ง และประกอบอาชีพสุจริต โดยการจัดการประกวดงานหัตถกรรมขึ้นในโอกาสต่างๆ เป็นการจูงใจคนให้เกิดความกระตือรือร้นในการทำงาน มีการบำรุงพันธุ์พืชและสัตว์ เพื่อแจกจ่ายแก่เกษตรกร ดำเนินการควบคุมราคาสินค้า และส่งเสริมให้งานอุตสาหกรรมแพร่ออกไปอย่างภูมิภาค การฟื้นฟูวัฒนธรรมของจอมพลป.พิบูลสงครามที่กล่าวมาทั้งหมด เป็นเพียงสรุปเรื่องต่างๆ อย่างสังเขปให้ทราบในเวลาอันจำกัด แต่ท่านคงจะเห็นว่าเป็นงานสร้างสรรค์ของนักปกครองในอดีตของไทยท่านหนึ่ง ที่มีเจตนาเพื่อผดุงรักษาเอกลักษณ์ความเป็นไทยในบางส่วน และปรับประยุกต์วัฒนธรรมที่เห็นว่าเหมาะสมเข้ามาเป็นของไทย เป็นการต่อต้านการแทรกซึมทางวัฒนธรรมจากต่างชาติ สร้างความเจริญแก่ชาติ อาจถือได้ว่าเป็นวิวัฒนาการของวัฒนธรรมไทย เพราะวัฒนธรรมจะต้องงอกงามไม่หยุดนิ่ง